รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านในสัปดาห์หน้านี้นั้น ดาวนะครับพฤหัสที่ทับลัคนาของท่านอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์แล้วก็ยังได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเกษตราธิบดีสำหรับดาวพฤหัส แล้วก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยคด้วย เป็นกมุตเกณฑ์อีกโอ้โหตำแหน่งเยอะมาก และยังไม่ใช่แค่นั้นครับยังมีดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตีโกณถึงลัคนาของท่าน เท่ากับมุมสามเหลี่ยมหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศาที่เรียกว่าตีโกณตรงนี้นั้นนะครับทำให้เป็นการตีโกณของดาวที่ได้เกษตรหมดเลย จึงทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดี การงานมีความก้าวหน้าอย่างดี วันจันทร์นะครับวันพุธวันพฤหัสและวันเสาร์ สี่วันที่ซินแสหมิงได้เอ่ยมาตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวันที่ดีส่งผลดีอย่างมากในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนู แล้วเรื่องการเงินก็จะโดดเด่นอย่างมากในวันพฤหัส ที่สิบนะครับแล้วก็ในวันเสาร์ที่สิบสองกันยายน พฤหัสที่สิบ กันยาราหูย้ายพอดีเลย <laughs> นะครับย้ายมาได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าขันธพลของชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็หมายความว่าราหูจะอยู่ตรงนี้ไปปีครึ่ง นะครับจะเป็นตำแหน่งที่ส่งผลสำเร็จราหูอยู่ภพที่หกนี่แหละของชาวธนูนี่แหละส่งผลให้เกิดความสำเร็จนะครับเป็นความสำเร็จที่คุณจะต้องเอ่อสร้างชื่อเสียงสร้างหลักทรัพย์ฐานะ ได้อย่างโดดเด่นและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับแต่ก็อย่าพยายามไปสร้างเงื่อนไขขัดแย้งอะไรกับใครแล้วกันนะครับอะไรที่ดีก็ทำไปเลยนะครับมีโอกาสที่จะมีโอกาสลู่ทางต่างๆที่ดีอย่างมากมายสำหรับชาวลัคนาราศี ธนูนะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับงานต่างๆของชาวลัคนาราศีธนูนั้น นะครับเพื่อนหรือใครก็ตามที่เคยดีลงานกันมาก่อนหน้านี้น่าจะนำโชคดีต่างๆมาให้ชาวลัคนาราศีธนู งานจะสำเร็จเข้าที่เข้าทางเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง นะครับ แล้วเรื่องการเงินที่ผมได้ได้เกริ่นมาไว้ตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีธนู นะครับท่านที่ทำงานอิสระเป็นไปได้ว่าอาจจะมีลู่ทางแห่งโอกาสหรือว่าเงินเข้ามาหลายทางนะส่งผลดีกับชาวลัคนาธนูทีเดียวนะครับก็ถือว่าแฮปปี้ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมาก ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักจริงๆคือดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าเรือนเกษตรของตัวเองนะครับความรักมีความมั่นคงดีแต่ในความมั่นคงตรงนี้บางครั้งคุณก็ยังมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเข้ามาสินะเหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งจริงๆแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแต่ดาวศุกร์นั้นมันก็เป็นดาวที่มีความรักอยู่ในตัวของมันเองมันโคจรอยู่ในภพมรณะบางทีก็มีเรื่องจุกจิกเรื่องหงุดหงิดให้คุณได้หงุดหงิดเหมือนกันนะครับแต่ภาพรวมๆทั้งหมดแล้วก็ยังถือว่าดีเพราะว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนความรักจริงๆโคจรเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคชาวธนูก็มีเสน่ห์ไม่น้อยทีเดียวก็ไม่อย่าแปลกใจที่ชาวลัคนาธนูจะมีคนมานิยมชมชอบมากมายไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ตามส่วนคนที่ยังโสดเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วครับเป็นสัปดาห์แห่งความเนื้อหอมของชาวลัคนาราศีธนูขอให้โชคดีครับสวัสดีครับฮ่าฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล